Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถ ภาพ Official ใหม่ MG6 2020 Facelift 1.5T 181 แรงม้า ภายนอกและภายในเปิดแล้วที่จีน ก่อนเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Car250 ด้วยนะครับ MG6 รุ่นปรับปรุง 2020 เปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมการออกแบบให้สปอร์ตมากขึ้นทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร ซึ่งไฟหน้า MG6 ใหม่ได้รับการออกแบบให้ดูหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าโค้งแนวตั้งเรียงซ้อนกันอย่างมีมิติ โคมไฟหน้า LED โฉมใหม่ ซึ่งการออกแบบโดยรวมของรุ่นปัจจุบันในแง่ของขนาดตัวรถใหม่มีความยาวที่ 4,704/1,848/1,466 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,715 มิลลิเมตร เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบันความยาวเพิ่มขึ้นถึง 9 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งด้านหลังของรถยนต์ไฟท้ายของ MG6 ใหม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงพอสมควร กระจังหน้าใหม่ กันชนใหม่ ชุดกาบข้างใหม่ กันชนหลังใหม่ ไฟหน้าแบบ LED ไฟตัดหมอก LED ด้านล่าง เปลี่ยนเยอะขนาดนี้แทบจะเป็น MG7 ไปแล้ว โลโก้ MG ด้านหน้าติดกล้องหน้า กระจกหน้ารถมี 2 ตัว พร้อมบันทึกการขับขี่และการนำทาง AR และฟังก์ชันอื่นๆ ไฟหลังใหม่ สปอยเลอร์หลัง ท่อไอเสียแบบกลมคู่ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว ยาง 225/45 R18 โดยรวมปรับแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นและน่าขับขี่มากขึ้น ส่วนทางด้านภายในตกแต่งเป็นสีดำและสีเหลือง เน้นการเดินด้วยด้ายสีเหลืองตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม MG6 ใหม่ยังมีหน้าจอควบคุมกลางขนาด 10.1 นิ้ว หน้าจอ LCD 12.3 นิ้ว และเทคโนโลยีใหม่ๆ พวงมาลัยไม่เปลี่ยน เพิ่ม USB 2 ตำแหน่งด้านหลัง เอาไว้เสียบสายชาร์จกันยังไงล่ะ และนอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ ให้รวมอยู่ในคอนโซลกลางเพื่อง่ายต่อการใช้งาน ระบบชาร์จแบบไร้สาย เบรกมืออิเล็กทรอนิกส์ และที่จอดรถแบบอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนด้านเครื่องยนต์เพิ่มกำลังจาก 168 แรงม้าเป็น 181 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นเทอร์โบชาร์เจอร์ 15T 4C 1.5 ลิตร ที่มีกำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้า 133 กิโลวัตต์ และปลั๊กอินไฮบริดคงมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือคลัตช์คู่ความเร็ว 7 สปีด ติดตั้งโหมดซุปเปอร์สปอร์ต ซึ่งต้องดูกันต่อว่า MG6 ตัวใหม่ตัวนี้จะเข้าไทยหรือไม่ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Car250 และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car250 สารพันข่าวสารเรื่องรถ